หากจะไปให้ถึงต้องสู้ต่อเผชิญกับปัญหาพุ่งชนเรื่องร้ายที่เข้ามาหัวใจ ยังไม่อ่อนล้าหยดน้ำตา จะไม่มี สู้ต่อเผชิญกับปัญหาพุ่งชนเรื่องร้ายที่เข้ามาหัวใจ ยังไม่อ่อนล้าหยดน้ำตา จะไม่มีต่อไป
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมนะฮะใน channel ลามินทา <laughs> ไม่ได้อัดคลิปนานมากไม่รู้จะพูดยังไงอะฮะวันนี้แบบมาเล่น Battle Colosseum ในรอบหลายๆเดือน วันนี้ก็เจอน้องๆอยู่ในกิลด์พอดีฮะออนมาไม่คิดว่าจะเจอเราเลยชวนมาเล่นหน่อยวันนี้ผมเอาแกะมาเล่นฮะไม่มีไอดีตัวเองแล้วตอนนี้ขายไปเรียบร้อยเอาแกะมาเล่นโอ้โหเจอหมาว่ะเฮ้ย ค้างคาว บอกก่อนเลยว่าเล่นไม่เป็นนะฮะตอนนี้เล่นแกะไม่เป็นเลยนะฮะหลังจากไปเล่นฮอนมานานเนี่ย skill อะไรไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ เลเวล <laughs> เดี๋ยวผมต้องยังไงเนี่ยช่วยหมาเอาโดโทโวน้องซันนะฮะน้องซันซันครับนะฮะ เราเจอวันนี้เจอในกิลด์เราสดๆแล้ววันนี้โอ้โห กิล เอาช่างมันก่อนตอนนี้ <laughs> ล็อกไว้ก่อนนะ คีนไว้ก่อน ไม่รู้คีนทำไมนะไม่รู้เหมือนกันว่าคีนทำไมแต่ว่ามันมี skill ว่างใช้ไปก่อน เราต้องแจกเลสที่ลูกมันใช่ไหมทองแล้วแพนด้าล่ะแพนด้าเอาไม่ใช่ ทีโอฮิวไปก่อน ความเป็นความซวยของน้องทั้งสองคนนะน้องกุ๊กนะฮะ น้องกุ๊กกับน้องซันน้อง กุ๊กนี่ยืมไอดีของพี่มาเล่นนะฮะ ไอดีเขาคือกุ๊กซ่าแต่อันนี้เป็นเดวิดดากอน ยังอยู่ในกิลคาวผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ายังไม่ออกกันนะแต่ว่า นี่แหละมิตรภาพนะครับ <laughs> จัดแล้วหน่อย โอ้โหตายห่าครับนี่ครับความซวยมาเยือนนะฮะ จากซับที่โหดร้ายฮะขอโทษจริงๆนะ น้องๆ ที่เล่นไม่เป็นนะ โอ้ เห็นแล้วอนาจใจนะโดนเขากระทืบเละตุ้มเป๊ะเลยนะทั้ง3ตัวนะ <laughs> ไม่ได้ตอนแรกว่าจะเอากิ้งก่ามาเล่นนะของพี่แทนนะครับแต่ ยังไม่ได้ up skill ช่างมันก่อนอูตอนนี้โดนหนักนะโดนคาวดูโดนบัตแฟงทำยังไงครับ quick heal รัวๆครับ step นี้ ไม่รู้อะฮะ แพนด้าช็อตไปครับช็อตไปแกนคอร์สกระโดดแกนคอร์สเอาเฟเธอร์ใช่ครับทำไมเอาเฟเธอร์เนี่ย มันต้องฮิวสิวะ โดนละกูโดนละ เข้ามาจุดตรงนี้ไม่ได้ออก <laughs> เดี๋ยวซันเดี๋ยวพี่หา skill heal แป๊บนึง reverse พี่จะกด reverse เอ้าไม่กดไม่ติดวะให้ reverse อะ เอ้ย skill ปะ กดยังไงกดไม่ติดเดี๋ยวหรือว่ากดผิดกูโง่ อยู่ไหนโอ้ซับตายไปก่อน เอ้ยกูจะตายแล้วกูไม่ฮิวโอ้โห เนี่ยฮะความบรรลัยของการที่มี sup ที่เล่นไม่เป็นนะฮะ sup โง่ๆนั่นเองครับผมเอง <laughs> โอ้ยมาดับหมดนะโอ้ความซวย ของคนเราอะ ขอโทษจริงๆนะ อย่าโกรธกันเลยนะพี่พยายามจะเต็มที่แล้วนะพี่หา skill ไม่เจอ โอเคไม่ได้เอาโดนหลับซัน อดทนไว้ลูก อดทนไว้อดทนไว้อดทนไว้เดี๋ยวพี่ตื่นแป๊บนึงเดี๋ยวตื่นแป๊บนึง ตื่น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 วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน เนี่ยครับพยายามจะ reverse ทำไมมันกดไม่ติดฮะยาก็ใช้ไม่ได้นะลืมนะแมตช์นี้พกมาทำเหี้ยอะไรไม่รู้เลยโอ้โทษครับใช้คำหยาบคายอันแหละจังหวะนี้ละแกนคอสเข้าไปครับโอ้โหโดนกูโดนกูโดนแกนคอสด้วยเข้าไปทำไมโอเค ไปไปไปวิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวเลือดหายเลือดลืมดูเลือดฮะมัวแต่ดูตัวเองกูคิดว่ากูเป็นหมาจะเข้าไปแกนคอสเขาได้ไงวะเนี่ยโอ้โห หลับไปก่อน เราต้องทำไงต่อวะต้องทำไงต้องทำไงต้องทำไง skill แม่ง cooldown หมดเลยโอเคจับไปตัวนี้แหละ เฮ้ยตัวนี้เว้ยตีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เป็นไร ไม่ได้สกายกับเขานะครับแต่แบบ คุยคนเดียวตอนนี้หา skill reverse พยายามจะหา reverse ข้องใจกับ reverse อ๋ออยู่นี่ อ๋อมันสีนี้โง่ตั้งนานแล้ว <laughs> เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่จะ reverse ฮะโอ้โห SP ไม่พอนะมันต้องใช้ SP นี่หว่านะลืม ไม่รู้อะไรเลยตอนนี้ รู้อย่างเดียวว่า แกงก้ามานะฮะ PV ในตอนนี้ เดี๋ยวใช้อาศัยหน้าด้าน reverse ใช้ได้แล้วอ้าวเพื่อนตายฮะไม่มีอะไรมากเพื่อนตายฮะแกะเลือดเต็มทุกอย่างเต็มมาเพื่อนตาย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมัน skill ไม่ทันจริงๆนึกไม่ออกอ่ะ ไป จับไปนกกระเรียนนะนกกระเรียน หิวโดนนกกระเรียนเดี๋ยวเคาน์เตอร์อะไร1,000วะดีแล้วซันไม่ตายเนี่ยกูก็ฮิวนะ มือมันไปเองนะ skill เนี่ยมีอะไรว่างนี่กูกดหมดเลยนะฮะตอนนี้ เอ้าปล่อยแพนด้าตายโถน้องกุ๊กพี่ขอโทษเดี๋ยวข้างคาวทำน้องผมนะฮะจับไปก่อนนะ ไล่อาร์ตเบรกไปไล่อาร์ตเบรกไปนั่นแหละฟัดบัตรแฟงเรียบร้อยฮะซันชาย เอาไป ซันครับนะฮะ GNC น้องที่แบบผมนึกว่าเขาเลิกกันไปกันหมดแล้วนะฮะแต่ว่ายังอยู่ในกิลด์รู้สึกน้ำตาจะไหล แล้วตอนนี้ damage ทั้งสองตัวก็วิ่งไล่หนีไล่ฟันไล่กระทืบเขานะส่วนแกะตอนนี้ขอนอนก่อน sup บอกขอนอนนะฮะ ไปแล้วครับ ช็อตนี้เคาน์เตอร์ไหมโอ้ซับลิงซับลิงซับลิง เขาไม่ตัดนะเคาน์เตอร์ไม่ได้นะซันโอ้โห ไม่งั้นจะดูฉากสวยๆนะเจาะเกาะกระทืบอาร์ตเบรกครับ โอ้โหนี่ครับรอเบเกอร์ ไม่ใช่นะรอบิงเกอร์ไม่ใช่รอบิงเกอร์ด้วยขั้นหนึ่งนะ ไม่ใช่สายซีนี่หว่า โอเค เดี๋ยวผมต้องพยายามควบคุม สติปัญญานะโดยใช้ยาระบาย skill ยาระบายนะผมอยากใช้มานานแล้วผมเห็นเขาใช้กันแล้วเทพกันมากมันต้อง clean เอาเขา clean แล้วครับแล้ว skill clean ผมอยู่ไหนเอาหาไม่เจอ ช่างมันก่อนนะ เป็นความซวยครับที่ใช้ skill ขอโทษครับขอโทษ ตอนเล่นเนี่ยเรารู้แล้วว่าอยาก skill ละระบายนะพอโดนปุ๊บเขาต้อง clean แล้วแบบทีมจะได้เปรียบทันทีนะแต่ผมทำมาแล้วเมื่อกี้มันใช้ไม่ได้นะขอโทษยืม ID เขามาเล่นต้องพิมพ์บอกเขาก่อน แล้ว เอ้า เดี๋ยว ขนาดพิมพ์แบบไอเนี่ยมันยังจำไม่ได้เลยช่างมันนะเอาไว้ก่อน เอาแล้วครับซันก็ซับลิงเข้าไปแกนคอสไป2ทีเรียบร้อย แล้ว ตัวนี้โอ้โหเข้าไปรับแกะ damage เอ้าชนะ โอ้โหผมนึกว่ายับไปแล้วนะไม่ได้ดูสกอร์อะไรทั้งสิ้นเลยฮะพยายามวิ่งไล่ซับ ยังชนะมาได้นะฮะ ขอบคุณสวรรค์ <laughs> มาอยู่รอบที่2ของรอบวันนี้นะฮะก็เมื่อกี้เล่นไปแล้วก็โอ้โหเหนื่อยชิบหายแล้ว เหนื่อยมากเล่นแกะเล่นซับเนี่ยเข้าใจนะฮะแบบ มันเหนื่อยความเหนื่อยของเล่นคันซับเนี่ยรอบนี้เลยเอาค้างคาวมาเล่นบ้างอย่างนั้นก็ ขอให้เจอแบบทีมแบบ ง่ายๆนะฮะไม่ใช่ง่ายๆสิต้องบอกว่าสูสีดีกว่า ให้มันแบบ มีกำลังใจเล่นนิดนึงนะไม่ได้เล่นนานนะแบบเดินไม่ออก skill ไม่ถูกบอกไม่ถูกนะผมเห็นธงแวบๆนะทุกคนเห็นธงเหมือนผมไหมฮะธงสีฟ้านะฮะ อ่าฮะโอ้โห ไม่น่ารอดนะฮะจริงๆอ่าฮะแต่รู้สึกว่าที่แย่กว่านั้นนะที่ธงไม่ใช่ธงนะนี่ครับคนนี้ฮะ คนนี้เลยฮะ สุดยอดนะฮะตำนานนะตำนานที่ยังหายใจยังอยู่กับ เซิร์ฟเวอร์แครอทมาตลอดเวลานะฮะ <laughs> ท่านกล่าววีนัมนั่นเองนะวีนัมเนี่ยวีนัมเนี่ยแหละประมาณนั้นนะ โอ้โห เจอของโหดเข้าไปแล้วฮะในทีมถึงกับจุดๆเลยทีเดียว เอาต้องเอาแกะมาเล่นแล้วไม่ได้นะอย่างนี้ชีวิตดับแน่นอนไม่ต้องเอาแกะก็ดับกูว่าเนี่ยสภาพเนี้ยกูเคยโดนบ่อยนะฮะผมหมายถึงผมเล่นในเวลาเล่นเจอกับ ท่านพี่คนนี้นะไม่รอดอ่ะยังไงก็ไม่รอดอ่ะ ก็ต้องปล่อยเมาส์อ่ะฮะปล่อย <laughs> เจอของซวยนะฮะโอ้โห ซวยจริงๆอะ กะว่าแบบ ไม่คิดว่าจะเจอนะไม่ได้แบบแบบเนี้ย จะบอกแล้วผมก็ แมตช์แรกที่เขาแข่งขันเนี่ยธงแรกของเกมเนี่ย ผมก็ไปดูพี่เขาเล่นเหมือนกันนะ ไม่ได้ตั้งใจไปดูหรอกไปซื้อตุ๊กตาวานนะที่
โอม พรแห่งแสง
ร้านเกมข้างหลัง
ฮิว
มอรามคำแหงนะ
พรแห่งแสง พรอย่ายอมแพ้นะ
ก็เจอผู้พี่เจอเนี่ยกลุ่ม
พรอย่ายอมแพ้นะ
ที่เขาไปแข่งกันเนี่ยตอนนั้นผมก็เล่น12หางเล่นมานานแล้วล่ะเล่นไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เล่นแต่ไปซื้อหมอนนะเจอเขาเล่นกันแข่งโอ้โหพี่ สุดยอดนะเล่นกิ้งก่า หางที่คนแบบ ไม่ค่อยเล่นน่ะตอนนั้นก็คือแบบอะไรอะกิ้งก่าคืออะไรตายบ่อยอะไรเงี้ยคนไม่ค่อยเล่นแต่ คนคนนี้เลยฮะเป็นไอดอลจริงๆของกิ้งก่าทุกคนนะ
ละอองแสง
ไม่ใช่กิ้งก่านะ <laughs> หลายๆอย่างนะ เขาเล่นสุดยอดมากนะทำให้เกิดกิ้งก่ามาเยอะมากเรียบร้อยโดนซับไปโดนซับไปเขาจะมีซับไปอยู่ แก้แค้นให้ข้าด้วยนะฮะฝากลูกเมียข้าด้วยช่วงจังหวะนี้ <laughs> เจอของโหดนะฮะ คนที่เหลือนี่ผมก็ไม่รู้จักนะแต่รู้แต่คนเดียวเนี่ยธงสีแดงเนี่ยฮะ เจอยุคสมัยจริงๆนะเขายังอยู่
โอม
คู่กับ12หางนะ
ละอองแสง
สุดยอดจริง
ปักษาสวรรค์
ตอนนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับพยายาม
มานับแผลกันเถอะค่ะ มานับแผลกันเถอะค่ะ
ทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะผมก็ไม่รู้ตัวเองว่าผมทำอะไรอยู่ <laughs> จบไปฮะจบแล้วก็ถึงรอบที่3นะเหลือเวลา40วิแล้วรีบวิ่งเข้ามาก็กดทันทีๆครับ รอบสุดท้ายน่าจะได้รอบสุดท้ายแล้ววันนี้ก็ ไม่ได้เจอกันอีกนานเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะมันมาตั้งใจทำ ไม่ได้ตั้งใจมาทำคลิปจริงๆแต่ว่าเจอโอกาสดีก็เลยมาถ่ายนิดหน่อย ทีมสุดท้ายแล้วเราขอแบบ ชิวๆฮะมันหนังโดนกระทืบหนักมานานนะอ้าวทีมเดิมครับใช่หรือเปล่าทีมเดิม เอ๊ะโอ้โห
โอม
สวยเลยฮะสวย
โอม
เอาค้างคาวมาเล่นด้วยนะอาจจะแย่กว่าเดิมชิบหายแล้วโดนแล้วกูโดนแกนคอร์หลบ
ดิสลูด
ตอนนี้ไล่ skill ไปก่อนนะผมไม่รู้ว่า
โอม
ค้างคาวเขาก็เล่นยังไงเหมือนกันนะกดมั่วๆรัวๆถ้า skill แปลกไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำอะไรของผมนะฮะใช้ไม่เป็น
โฮ
ลืมหมดเลยฮะ รู้อย่างเดียวว่า Dissolute แม่งโหดแต่แค่นั้นเองตอนนี้เราต้องหนีฮะต้องหนีโอ้โหเกือบตายเกือบตาย
แฟนทัสติกบาสโอม
เนี่ยฮะไล่ไปไล่เข้าไปมีอะไรไล่เข้าไปอย่างเงี้ยฮะ
ดิสลูด
Dissolute อ่ะไม่ต้องร่างทองนะ โดนบ่อยอ่ะอุ้ยเหมือนมีค้างคาวอีกฝั่งช่วยผมไว้นะฮะ
บรา
เรียบร้อยฮะโดนแกนคอร์สดับทันที ไม่ใช่แกนคอร์สคอสเบเกอร์นะฮะ <laughs> รู้สึกว่าเราต้องจัดอะไรใหม่ๆนะฮะเอาเอ้ยไม่ใช่จัดอะไรเอาแบบเดิมๆนะเอาแกะไปซับทีมนะถึงจะเรียกว่าซับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะหน้าด้านเล่นก่อน โอเค ตอนนี้เขาก็ลุมสกรรม แกะนะแกะบอกชิวไอ้บ้าทำอะไรอ่ะ
พรแห่งแสง
สบายนะมีโล่
ฮิล
บัฟไปก่อนนะ
โอมออฮิล
ซันก็พยายามจะไล่โดนกูหลับแป๊บหนึ่งฮะหลับเอ้าแพนด้าตายนะ <laughs> ไม่ได้ดูแล้วดูว่าแต่ภาคอะบ้าจริงๆอะ ซันเดี๋ยวพี่ตื่นนะแป๊บหนึ่งหลับนานมากเลยนะ ผมก็ต้องจดจำวิธีเล่นของแกะคนนี้มาใช้บ้างฮะ เขาหลับผม แล้วก็ยังไงฮะ
เวทรักษา
เดี๋ยวเราต้องซับนี่ไปก่อนซับไปก่อน
โอมเวทบำบัด
โดนเฮ้ย
โอมอิลูมิเนต
เลือดเต็มกูโดน overheal ได้นะ
พรแห่งแสงโอม รีเพล
ตกใจนิดๆนะ ผมเห็นแกะใช้ยาระบายนะตอนนี้ต้องจับข้างคาวกับแพนด้าฉกฉกฉกนะ
โอมออลเฟเตอร์
ออฟเฟเทอร์ไป
โอม
หมีจะได้แหวนโดนคอสเบเกอร์ซันเคาน์เตอร์สไตล์โอ้โห
ทุกคนอย่ายอมแพ้นะ
สุดยอด เรียกว่ายืม damage ของเพื่อนมาไม่ใช่ของศัตรูมาใช้เป็นประโยชน์นะฮะ
พรแห่งแสง ละอองแสงฟื้นฟู
เป็น
โอม
skill ของ
ฝันดีนะคะ
หมาป่าเลยนะเป็นท่าตั้งรับสุดยอดอันนี้แพนด้าจะเคาน์เตอร์บ้างไม่ได้นะไม่มี
โอม ฮิล
<laughs> ช็อตเนี่ย โอ้ยกูแต่ภาคไอ้เหี้ย
ละอองแสงฟื้นฟูพรแห่งแสง
ตาย เดี๋ยวผมต้องนี่ดูนี่เอ้าช็อตนี้เลยช็อตนี้เลยเอายังไงต่อยังไงต่อหยุดเดี๋ยวร้องหยุดร้องหยุดร้อง
มางัดแกะกันเถอะค่ะ
คีนหาคีนคีนไม่มีคีนยังโหลดอยู่สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วเขาคีนแล้วเขาคีนแล้ว คีนกูเพิ่งมา
เบลส โอม
คีนกูเพิ่งมา
อิลูมิเนต
คีนกูเพิ่งมา
ออฮิล
ยังรอดไปได้นะ หัวใจจะวายนะนึกว่าจะเละนะฮะ เหมือนน่า skill ไปช่วยเขาอะไรเงี้ย
สอนแสงพันธนาการ
<laughs> เหมือนตายแรกอะ ฮะ
ฮิล
พยายามไล่ซับไปเรื่อยๆไล่ทิ้งห่างนะอย่าเข้าไปจุดขาวๆนั่นมันไม่ดีนะ
เฟเตอร์
โอ้โห
ออลเฟเตอร์
คุณหมาคนนี้ก็ไล่คอสเบรกรัวๆนะเนื่องจาก double art เยอะมาก
พรแห่งแสง ละอองแสงฟื้นฟู
ผมเห็นหมาผมก็อยากเข้าไปเล่นนะอยากเล่นหมามั่งอยากไปไล่แกนคอสล่างทองวิ่งหล่อๆอะไรเงี้ย
โอม
นั่นแหละเคาน์เตอร์มาแล้วไม่ใช่คอสเบรกมาแล้ว
คนอย่ายอมแพ้นะ
<laughs> มั่วแล้ว โอ้โหเขาใช้ดาบแมลงหมากันทุกคนเลยนะเป็นดาบที่
พรแห่งแสง โอม
ผมชอบมากนะแมลงหมาสีขาวเนี่ย
โอมเวทรักษา
เลยแบบใส่ชุดแกนใส่ชุดอะไร ใส่ชุดรอยัลแล้วก็ ใส่ดาบนี้นะไม่เปลี่ยนเลยเพราะชอบมาก
อิลูมิเนต โอมรีเพล
รู้สึกกลับมาเห็นที่ก็คิดถึงเหมือนเดิมนะ
ฮิล
counter strike โอ้โห เอาไม่เกิด damage ด้วยนะครับไม่เกิด
โอม ออลเฟเตอร์
damage ซ้ำซ้อนนะไม่มีการเคาน์เตอร์กันปักปักปักนะอดดูฉากหล่อๆ
โอม ฝันดีนะคะ
ของผู้เล่น player ที่เล่นหมานะฮะ ไม่รู้ใครจะเคาน์เตอร์ได้แหละแต่คนนี้หลับนะฮะ
โอมสอนแสงจินตนาการ
เดี๋ยวซันมันโดนโบวกนี่มาเดี๋ยวเอาจับให้ก่อนนะ
ฮึบ ฮิว
มันฮิวไม่ขึ้นนะกูลืมนะ
คนอย่ายอมแพ้นะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ยโอ้ยไม่กล้าเข้าไปฮะ
เลส
ส่งกำลังใจไปช่วยพอดุกันจริงๆดุหลับโดนหลับแล้วฮะเรียบร้อย
รักษา
ขอบคุณครับ จะได้ภาคกันอย่างสนุกสนานนะสันก็ไล่เขาปัดแฝงเข้าไปแกนค้อนไปข้างข่าวล่วงไปโดน สวยงามสวยงามมาแล้วครับ ยาระบายไม่กล้าเข้ามาครับ ปล่อยพี่นอนได้ไม่เป็นไรดูกันเลยลูกวู้ฮู้ คอสเบเกอร์ใส่อะไรไปนะหมาเกิดมาแล้วไล่ยำแกนคอส เหมือนจะโพวกไม่ติดหรือเปล่านั่นครับใส่เซตชาเปิดร่างทองเพื่อความนาน
คลิก
แกนคอสใส่ฮะกลัวโอ้โหเคาน์เตอร์พลาดคุณหมา
ระบาย
เอ้ายาระบายกูกดไปเหรอเนี่ยเฮ้ยเอาแล้วซวย ความซวยของ skill สุดสุดโหดนะฮะ เรียกว่าดาบสองคมนะใช้ไม่ดีก็เพื่อนก็บรรลัยนะโอ้โหขอโทษจริงๆฮะอย่าด่ากูหลังไมค์แล้วกันขอบคุณครับ
ละอองแสงฟื้นฟู เกราะแสงคุ้มครอง
<laughs> อ้าว แล้วเราก็โดนแฟนทอมเบนไม่ใช่ฮะเรียก skill แล้วดีมคัสเซิล ประมาณนั้นนะถ้าจำไม่ผิด ตาย สับเปลือสับเปลือวิ่งเข้าไปแล้วก็ซับกาซับลิงพร้อมกันคอสเบเกอร์คอสเบเกอร์ คอสเบก แกนคอส แกนคอสอ้าวจบซะแล้วขอบคุณ ไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มาร่วมต่อสู้ด้วยนะครับที่แบบไม่ได้ตั้งใจมาร่วมเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ขอบคุณทั้งสองทีมมากที่เข้ามา เป็นคลิป ส่วนหนึ่งเป็นคลิปนะที่แบบไม่ได้ทำมานานเลยขอบคุณมากจริงๆครับก็ ขอบคุณน้องๆสองคนด้วยที่ยังอยู่กับเราตลอดแล้วก็ขอบคุณ เพื่อนๆ ที่ โพสต์กันตลอดเลย ทั้งคลิปเก่าคลิปใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพูดว่า ไม่เล่นแล้วหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ คิดถึงอะไรอย่างงี้ก็มีแบบ ตาจะไหลอ่ะเห็นไหมก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่คิดถึงกันตลอดนะคิดถึงกันแบบ ปลื้มอ่ะ <laughs> ยังไงก็ถ้าเกิดอนาคตนะมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ อาจจะได้กลับมาเห็นกันเล่นกันอีกนะ <laughs> แต่ skill หมาเนี่ยผมกะไว้แล้วว่าถ้ามันมีสายสี่อะไรมาใหม่ก็จะกลับมาทำให้ตลอดนะเพราะว่าทำมาเรื่อยๆอยู่แล้ว <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณที่ตามมาตลอดนะ ขอบคุณครับ